สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย รองเท้านักเรียนแคชช่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับยิ่งเวลาในการแก้คำสาปการกลายร่างเป็นนกของบิวตี้ในละครเรื่องเล่ห์นางฟ้าเหลือน้อยลงเท่าไหร่เรื่องราวของละครเรื่องนี้ก็ยิ่งสนุกและเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงการกลายร่างเป็นนกของบิวตี้คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคุณวิววรรณรสผู้มารับบทนกบิวตี้เขาถึงกับเอ่ยปากว่ายิ่งนานวันเขายิ่งเข้าใจหัวอกการเป็นนกมากขึ้นเรื่อยๆแต่จะเป็นเพราะอะไรนั้นเราไปนอกรอบกับคุณวิววรรณรสถึงเรื่องนี้กันเลยครับ บิวตี้
จิกทำไมเนี่ย
แย่จังอะประตูปิด เข้าไม่ได้อะ
เพราะต้องมารับบทนกบิวตี้ในละครเล่ห์นางฟ้าสาววิววรรณรสเลยขอทุ่มเต็มที่เพื่อให้คนดูรู้สึกว่ากำลังนั่งดูการเคลื่อนไหวของนกจริงๆซึ่งวิธีการของสาววิวก็คือ
ต้องไปศึกษาหนูไปนั่งจ้องกรงนกอะไปนั่งจ้องกรงนกอะจ้องกรงนกอะว่ามันยืนยังไงการหันหัวหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบก็ต้องต่างกับเวลาเป็นบิวตี้คนด้วย คือเราก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยบิวตี้คนคือจะเป็นสันนิบาตเนาะคือถ้าหันตลอดเวลาคือรู้สึกจะเป็นไก่แทนนกแล้วจะเป็นไก่แทนนกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบเฉพาะเป็นตอนเป็นนกเท่านั้นที่ฉันหันได้เท่านี้นะมือใช้ได้แค่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และเพราะธรรมชาติของนกที่ไม่มีมือมาช่วยทำนู่นนี่ได้เหมือนคนทุกครั้งที่เข้าฉากเป็นบิวตี้นกสาววิววรรณรสเลยถูกสั่งห้ามใช้มือเด็ดขาดในการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งกว่าจะได้ภาพมาให้ชมกันแต่ละตอนก็เล่นเอาสาววิววรรณรสเหงื่อตกกันเลยละค่ะ
5 4 3 2
คือเขาอยากให้ออกมาเหมือนนกที่สุดให้คนดูรู้สึกว่าตัดภาพนกแล้วตัดภาพวิวที่เล่นเป็นนกอ่ะจะคล้ายกันมากที่สุดคือพยายามใช้ทุกอย่างคือวิวไม่เคยคิดว่าคางของคนเราจะใช้ประโยชน์ได้มากขนาดนี้ ในการเปิดหนังสือ ที่ผ่านมากดคอมพิวเตอร์ปิดทีวีกดรีโมทคือใช้ทุกอย่างเลยกับนกกับปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่สนอีกหันมาลงไปคิด มองไปปุ๊บ เฮ้ย ทางเลยทางเลย
เจ็บบางทีเจ็บแล้วบางทีคือมีถ่ายไปคือนกจิกอะไรแล้วประเด็นคือให้นกทำก่อนไงคะหนูก็ไปซ้ำน้ำลายนกอีกทีซ้ำน้ำลายนกอีกที คือแบบมันมีฉากนึงคือมันต้องดึงกระดาษอะไรอย่างเงี้ยแหละวิวก็ต้องไปใช้ปากกัดซึ่งถ่ายนกไปแล้วอีตรงที่นกกัดเปื่อยใช่อีตรงที่นกกัดเปื่อยเปื่อยเปื่อยใช่ คนดูไม่เห็นนะคะว่าต้องงับตรงนี้เปื่อยจิกจิกแล้วจิกอีกก็แบบขำหลังๆก็แบบเขาก็เซฟมีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมาฉีดให้ชุ่มเชียก็งับแอลกอฮอล์ไปอีกทีตายตรงแอลกอฮอล์ตายตายตายตรงแอลกอฮอล์
เห็นสาววิววรรณรสทุ่มเทกับการสวมบทเป็นนกบิวตี้ขนาดนี้แล้ว อย่าลืมตามไปให้กำลังใจบิวตี้ให้สามารถแก้คำสาปได้ทันเวลา เพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่ในร่างนกแบบนี้ตลอดไป ในละครเล่นางฟ้านะคะ อย่าลืมตามไปให้กำลังใจบิวตี้ให้สามารถแก้คำสาปได้ทันเวลา เพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่ในร่างนกแบบนี้ตลอดไป ในละครเล่นางฟ้านะคะ
ถ้าคิดจะแกล้งกันแบบนี้ก็สาปฉันเป็นนกให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยสิไม่ต้องมีการแก้คำสาปแล้ว
จริงหรือ
ทำเอาล็อบบี้อาคาร GMM Grammy Place เล็กลงไปถนัดตาเลยล่ะค่ะ เพราะเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดกิจกรรมแจกลายเซ็นโดยเหล่าเดอะสตาร์อย่างกันนภัทรโตโน่ภาคิน ตุ่มตามยุทธนา โดมจารุวัฒน์ตั้มวราวุธ ก้างวรกร และอีกมากมายรวม 16 ชีวิต ให้กับแฟนๆ ที่มาซื้อซีดีอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์ที่วางจำหน่ายวันนั้นเป็นวันแรก โดยจำกัดจำนวนผู้ที่จะได้รับลายเซ็นและความฟินที่ได้ใกล้ชิดกับเหล่าเดอะสตาร์เพียง 375 ท่านแรก ที่ซื้อซีดีอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์เท่านั้น เห็นแฟนๆ มาให้กำลังใจกันแน่นขนาดนี้ ก็อดปลื้มใจแทนความสำเร็จของอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์ของหนุ่มสาวเดอะสตาร์ทุกคนไม่ได้จริงๆ ค่ะ
และจากอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star ที่เพิ่งวางแผงไป มีอีกหนึ่งเพลงรักเพราะๆในอัลบั้มนี้ อย่างเพลงได้ยินไหมคำว่ารักของคุณแก้มวิชญานี ที่กว่าจะได้เพลงนี้ออกมาให้เราได้ฟังกันนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่จะเป็นเพราะอะไรสักครู่เดียวครับ
เราแก้กันเยอะมากจริงกว่าจะได้ความดีงามของเพลงนี้ขึ้นมา
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศฮิตาชิสแตนเลสคลีน คุณผู้ชมครับ ในวันนี้เรามีอีกหนึ่งเพลงรักเพราะๆจากอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star ที่เพิ่งวางแผงไปในวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมามานำเสนอกันครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดี และนักร้องก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงได้อย่างดีเยี่ยมจนกินใจใครหลาย ๆ คน นั่นก็คือเพลงได้ยินไหมคำว่ารักของคุณแก้มวิชญานีครับ แต่กว่าที่เพลงนี้จะสำเร็จออกมาได้นั้น สาวแก้มต้องใช้ความตั้งใจอย่างสูงครับ รวมถึงทีมงานยังได้นำเอาเทคนิคเล็กๆ น้อยๆเพื่อใช้ในการเรียกอารมณ์ของเพลงนี้ตั้งแต่ในห้องอัดอีกด้วย แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปนอกรอบกันที่ห้องอัดเพลงได้ยินไหมคำว่ารักของคุณแก้มวิชญานีกันเลยครับ
นี้ชื่อเพลงว่าได้ยินไหมคำว่ารักโอ้ยรู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่านานมากที่แก้มไม่ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง แล้วก็ดีใจมากๆด้วยเพราะว่าได้เป็นหนึ่งคนที่ได้ร้องในอัลบั้ม 10 Years of Love เหมือนเนื้อเพลงบอกก็คือมันมีความสุขคือคนคนหนึ่งที่เขาคอยให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆไม่ว่าเราจะ เจอปัญหาอะไรต่างๆก็ตาม เลยอยากจะบอกรักเขาว่าได้ยินไหมว่าฉันรักเธอ ได้ยินไหม ถึงคำว่ารัก
และอีกหนึ่งความน่าสนใจที่เราได้เห็นในการเข้าห้องอัดเพลงความหมายดีๆเพลงนี้ของสาวแก้ม นั่นคือการที่แก้มต้องร้องเพลงไปพร้อมๆกับการเล่นเปียโนสดๆในห้องอัดครับ
คือปกติถ้าสมมติเพลงมันมาแล้วมันจะมี beat เลยตึก ตึก metronome มาเลย แต่ว่าเปียโนเขา fill in ตามเราได้คือเราไม่ต้องแบบตาม beat ได้หมดเราไปตามเปียโนเขาสามารถแบบเร็วขึ้นช้าลงอะไรอย่างนี้ได้หมดให้เราอินตามแล้วก็มันคล่องมากกว่าได้ร้องกับเปียโนนี่คือแบบที่สุดแล้วอะสำหรับแก้มนะมันง่ายแล้วก็มันเข้าถึงเราได้มากๆตอนแรกเราเครียดนะมันแก้หลายรอบแต่พอเรายิ่งร้องเรายิ่งแบบเฮ้ยเราหาเจอเรื่อยๆเฮ้ยใส่ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมแล้วพอมันรวบรวมกันเป็นทุกอย่างในเพลงมันเลยแบบออกมาแบบเฮ้ยดีนะไม่น่าเชื่อว่าตอนแรกเราเครียดมากเลยอะแต่ว่าพอเราร้องเสร็จแล้วแบบทำไมเราร้องสบายจังทำไมเรา มีความสุขที่เราได้ร้องเพลงนี้จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้มขอฝากเพลงนี้นะคะได้ยินไหมคำว่ารักนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในอัลบั้ม 10 Years of Love นะคะซึ่งเป็นซิงเกิลของแก้มเองด้วยแล้วก็จะอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะคะยังไงฝากให้ทุกคนนะคะลองฟังเพราะว่ามันดีมากมันดีแบบไม่รู้จะพูดยังไงเราแก้กันเยอะมากจริงกว่าจะได้ความดีงามของเพลงนี้ขึ้นมาทุกคนเต็มที่พี่โปรดิวเซอร์ทุกคนเต็มที่รวมถึงแก้มเองเต็มที่มากๆอยากให้ทุกคนได้ฟังสิ่งดีๆแล้วก็เพลงเพราะๆเพลงนี้ได้ยินไหมคำว่ารัก
นักร้องที่มีคุณภาพเสียงดีถือเป็นวัตถุดิบสำคัญครับที่จะทำให้เพลงเพลงหนึ่งมีความไพเราะแต่สำหรับคุณแก้มวิชญานีที่นอกจากเธอจะมีพรสวรรค์ด้านเสียงร้องแล้วเธอยังมีความตั้งใจและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงนั่นจึงทำให้เพลงเพลงนี้ออกมาไพเราะเข้าถึงอารมณ์และควรค่าแก่การเก็บไว้ในความรู้สึกจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับติดตามกันให้ได้กับซิงเกิลล่าสุดของแก้มวิชญานีเพลงได้ยินไหมคำว่ารักจากอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับสวัสดีครับ